สาจะเดินเข้าเมืองระหว่างทางนะคะ สาก็จะให้ดูทัศนียภาพ ข้างๆทางนะคะ ก่อนจะถึงในเมืองเนาะ ว่าสาเดินประมาณ กี่กิโล ประมาณ1กิโลนะคะ หลังจากไม่มีแดดมา2อาทิตย์นะคะ ที่นี่เขาจะปลูกต้นไม้แบบเรียงกันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สาจะให้ดูแม่น้ำ เนื่องจากหมู่บ้านที่สาอยู่ตรงนี้นะคะ มีแม่น้ำตัดผ่านนะคะ หลายเส้น อันนี้คือตู้หนังสือนะคะ สามารถเปิดอ่านได้นะคะ มีลมนะคะ สวนนี้เป็นสวนที่ใหญ่อีกสวนหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ลมแรงมาก เนี่ยค่ะ วันนี้มีแดดนะคะ แต่สภาพอากาศที่หนาวเย็น ถ้ายิ่งมีลมยิ่งหนาวเย็นใหญ่เลย อันนี้คือโรงแรมนะคะ โรงแรมของเมืองนี้นะคะ เป็นโรงแรมที่เก่าแก่อายุมากกว่า 50 ปีเนาะ วันนี้มีแสงแดด สวยมาก สวยมาก ก็จะมีคนมาเดินปะปายนะคะ นิสาจะพาเพื่อนๆดู บริเวณรอบๆเลยนะคะ เรามาเดินเล่นที่สวนก่อนนะคะเพื่อนๆ ว้าว เห็นไหมคะข้างบนนู้นเป็นภูเขานะคะ เนื่องจากหมู่บ้านที่สาอยู่อ่ะ มันรายล้อมด้วยหุบเขานะคะ ถ้าตกกลางคืนเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงความหนาวเย็นนะคะ ถ้าอุณหภูมิติดลบก็คือหนาวเย็นมากๆนะคะเพื่อนๆ ว้าว สวยมากๆค่ะ เพราะว่าหญ้ามันเพิ่งขึ้นเนาะ มีฝนตก2วันที่แล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ เสียดายสาไม่ได้เอาขาตั้ง กล้องมาเนาะ เพราะว่าสาต้องเดินในเมืองอีกไง มันจะเกะกะเวลาสาถือเข้าไปในห้างอะ บรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ โอ้ สดชื่นมากๆเลย เนี่ยค่ะ สาให้ดูรอบๆนะคะ ว้ สวยงามมาก เพราะว่ามันมีแดดนะคะวันนี้ เพราะว่าวันนี้มีแดดนะคะเพื่อนๆ เมืองนี้นะคะ เป็นลำธารที่ไหลเชื่อมกัน หลายเส้นนะคะ 2 เส้น ว้าว สวยมาก น้ำหลากมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะลำธาร เห็นวิวไหมคะ นู่นค่ะวิว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อากาศมันเย็นนะคะ เราจะมีหมอก เราจะเห็นหมอกนะคะ เราจะให้ดู อุ้ยเสียดายไม่ได้ขาตั้งกล้องมา สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะเห็นพระอาทิตย์ตรงนู้นเนาะ เราจะเห็นหมอกนิดๆเนาะ ว้าว เราจะเห็นเป็นหมอกนะคะเพื่อนๆหมอก ค่ะไม่ได้เช็คอุณหภูมินะคะว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อ2 วันที่แล้วฝนตกนะคะเพื่อนๆทีนี้น้ำก็ไหลหลาก ซึ่งหน้า summer สาเคยมาทำคลิปนะ ตรงนี้จะเป็นโขดหินหมดเลยเนาะ สาจะบอกว่าเมืองที่สาอยู่เป็นเมืองที่น่าอยู่มากเลยสงบไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเนาะเป็นอยู่นอกเมืองนะคะซึ่งห่างจากแฟรงก์เฟิร์ตประมาณ50 กิโลเมตรนะเมืองที่สาอยู่ เวลาสาไปขึ้นเครื่องก็จะไปขึ้นที่แฟรงก์เฟิร์ตเนาะ ว้าว สดชื่นมากค่ะเพื่อนๆสภาพอากาศที่หนาวเย็นมากเลย สาจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปดูอีกระดับหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงนู้นก็เป็นโรงแรมอีกนะคะเพื่อนๆว้าว เขี้ยวมากนะคะน้ำ ไหลคือฝนตก2 วันนะเพราะว่าหมู่บ้านสามันอยู่ ในหุบเขาไงคะ เหมือนน้ำป่าเลยอ่ะ ถ้าบ้านเราก็คือน้ำป่าไหลหลากนั่นแหละค่ะเพื่อนๆอันนี้จะไหลไปประจบกับแม่น้ำไรนะคะ ว้าว นี่ค่ะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลย สาเป็นคนที่กลัวน้ำนะ เพราะว่าสาว่ายน้ำไม่เป็น เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย นี่สาจะให้ดูตรงนี้นะคะ ก็เห็นดอกกุหลาบสีนี้ไหม สวยมากเลย สีม่วงกับสีไข่ไก่เนาะ สาคิดว่าน่าจะเป็นดอกกุหลาบนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะ ว้าว สวยมากเลย นี่ขึ้นยามหน้าหนาวนะ หน้าหนาวไม่ตาย ต้นไม้อีกแบบหนึ่งเนาะ นี่ค่ะเพื่อนสวยนะคะ อันนี้มันจะทนมากเลยกันหน้าหนาวเนาะ มันไม่ตายนะ ปกติถ้าเป็นดอกอื่นน่ะ ถ้าหน้าหนาวหิมะตกก็ตายหมดแล้วค่ะ ตอนนี้สาก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ทำกับข้าว ทานข้าว แต่สาไม่ได้ทำคลิปนะคะ พอดีสาได้ของมา เดี๋ยวสาจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่าสาได้อะไรมาบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ขอดื่มกาแฟก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ควันขึ้นเลยนะคะ คอกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะ ดื่มกาแฟตอนทุ่มหนึ่งสาก็หลับเหมือนเดิมค่ะ ชื่นใจชื่นใจ สาต้องดื่มกาแฟทุกวันนะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนสาไม่ได้ดื่มนะ รู้สึกแบบ วันนี้โลกทั้งโลก มันไม่สวยเลย ต้องดื่มกาแฟ คอกาแฟนะคะ สาจะเป็นคนที่ว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ เห็นหน้าเข้มๆแบบนี้แต่ชอบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมีกำลังกำไรด้วย เดี๋ยวสาดื่มกาแฟก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้สาเพิ่งได้มานะ ไม่ได้โชว์ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ นี่ค่ะ สาไปซื้อมาจากในเมืองแล้วสาก็ นี่ค่ะตกแต่งนะคะ สวยมากๆเลย ประมาณ3 ออยโร 29 เซนนะคะ เนาะ สาก็ได้ของกระจุกกระจิกมาจะมาโชว์เพื่อนๆได้ดู ช่วงนี้จะเป็นช่วง fever นะคะ เทศกาล คริสต์มาสก็จะซื้อของตกแต่ง อ๋อจะโอเคนะ จะมองไม่เห็นหน้าสาไง ช่วงนี้ก็ fever นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสจะซื้อของแต่งบ้าน เริ่มซื้อของกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ สาบางทีก็ไปได้บางทีของมาใหม่เรื่อยนะคะ สมมติว่าอีก 2-3 วันไปดูทีของจะได้มาชิ้นใหม่ของจะแบบ ไม่ซ้ำเดิมอ่ะจะมาเรื่อยๆ พอเราเห็นเราก็อยากได้เราก็ซื้อมาแต่งบ้านในช่วงคริสต์มาสแต่ตอนนี้ก็เริ่มแต่งไปมากแล้วค่ะ สาเป็นคนชอบซื้อรูปภาพ ที่มันเป็นวิวสวยๆ เป็นงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เป็น ของแต่งบ้านก็จุกกระจิกอ่ะภาษาเป็นคนที่ ชอบอะไรแบบ art แต่งบ้านแบบ art อะค่ะ แบบศิลปินอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะสาก็เป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยอยู่แล้ว วันนี้ช่วงเช้านะคะ สาก็ดื่มกาแฟ แล้วสาก็เดิน เข้าไปในสวนเนาะที่ถ่ายวิวมาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ไปช็อป สาก็เลยไม่ได้ถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่าในร้านมีอะไรบ้างเนาะ เพราะว่าเจ้าของร้านก็จะมองหน้าเหมือนกันนะ ถ้าเกิดถือ กล้องเข้าไปถ่ายอะไรเงี้ยเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ถ่ายรูป หรือว่าถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ สาก็จะเริ่มรีวิวเลยเนาะ วันนี้สาก็ไปเดินในเมือง อันนี้คือจะเป็นที่ห่อของขวัญนะคะเพื่อนๆ จะเป็นรูปหัวใจนะคะ อันนี้ใหม่เลยนะ สายังไม่ได้แกะ จะเป็นรูปหัวใจนะคะเพื่อนๆ อันนี้สาจะมาห่อของขวัญให้วันเกิด พ่อสามีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สายังไม่ได้แกะ มันจะคล้ายๆเป็นโบเป็นรูปหัวใจ แล้วก็เราห่อของขวัญเองค่ะ ที่นี่เขาจะห่อเขาจะไม่จ้างห่อนะ ถ้าเราซื้อน้ำหอมในร้านน้ำหอมเงี้ย ก็จะมี คนที่เป็นพนักงานขายเขาจะห่อให้ฟรีนะคะ แต่มันมีสีทองด้วยนะคะ นี่ค่ะ เข้ามันก็เข้ากันเนาะ นี่ค่ะ ให้ทางร้านเขาห่อจะเป็นร้านขายแอลกอฮอล์นะคะ สาจะให้ร้านเขาห่อให้นะคะ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสหรือปีใหม่ก็ได้ แต่สาเห็นว่ามันน่ารักดี เป็นแก้ว เป็นรูปดาวนะคะ ส่วน อันนี้น่าจะเป็น Merry Christmas ค่ะ Nougat Foam เป็นแอลกอฮอล์ที่ทำจากช็อกโกแลต แอลกอฮอล์ผสมช็อกโกแลต ผสมโนกาดเหมือนกับช็อกโกแลตนะเป็นชื่อของเขาแล้วก็ Vollmer Vollmer เป็นกลิ่นออกรสจนหวานๆกินเพียวๆนะคะ ไม่ต้องผสมอะไร ใส่แก้วช็อตน่ะ ดื่มทีละจิบทีละจิบนะ ถ้าดื่มเยอะมันหนัก นี่ค่ะ แต่นิยมห่อเป็นของขวัญนะคะ นี่เป็นแก้วนะคะ เป็นรูปดาว แล้วเราก็ให้เขาห่อมา อันนี้ 12 ออโรนะคะ สาเพิ่งไปช็อปมาวันนี้วันเกิดนะคะ มันก็จะมี2สไตล์ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านเดียวกัน แต่อันนี้จะเป็นขวดใหญ่ อันนี้เป็นวิสกี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นแบบเป็นแก้วเป็นโหลๆในร้านจะเยอะมากให้เราเลือกมีทุกอย่างเลย มีวิสกี้หลายยี่ห้อ แล้วก็ที่เยอรมันมันจะมีแอลกอฮอล์ที่ในไทยไม่มีขายอะ่ะ มันจะมีชื่อแบบเยอะมากเลยที่สาจำไม่หมดนะ สาจะยังไม่เคยชิม แต่ว่าเห็นว่ามันขวดมันใหญ่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะสำหรับของขวัญปีใหม่หรือว่า Merry Christmas นะคะ เอาไปจับของขวัญก็ได้ อันนี้ 15 ออโรค่ะเพื่อนๆ จะเป็นขวดใหญ่นะคะ ไวน์ทำจากแอปเปิลก็มีไวน์ทำจากองุ่น แต่ 90% จะเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่นนะคะ ปกติแล้วจะขายประมาณ 29 ออโรเนาะ ทีนี้มันจะลดราคาเหลือ 12 ออโรนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สาสวยน่ารักนะคะ สาเนี่ยชอบแบบว่าซื้อหมวกแบบให้มันเข้ากับผ้าพันคอนะ สามีผ้าพันคอเยอะนะ ให้มันเข้ากับชุดไง แต่หมวกเนี่ยเป็นที่โปรดปรานมากคือสาจะชอบแบบเนี้ย เป็นกระจุกกระจิกอันนี้ 12 ออโรนะคะ สาก็ได้เสื้อไว้ใส่เวลาหิมะตกใส่ข้างในนะคะ ไม่ได้ใส่ออกข้างนอก อันนี้ 19 ออโรนะคะ ปกติ 34 ออโรแต่ว่ามันลดราคานะคะ นี่ค่ะ สาจะใส่ไซส์ S ไซส์ S ก็คือเท่ากับไซส์ L ไซส์ M ของเมืองไทย แฟนสาก็พาสาไปเลยนะคะ ไปขายเสื้อผ้าเด็ก ซึ่งสาก็งงทำไมเธอพาฉันมาเสื้อผ้าเด็กก็นี่แหละไซส์เธอ คืออายเหมือนกันนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งซื้อเสื้อผ้าเด็กตัวหนึ่งนะ แล้วใส่เดินเดินไปไปเจอเด็กฝรั่ง ใส่เหมือนเราอะยี่ห้อเดียวกัน แล้วก็แบบตัวการ์ตูนเออตายแล้วฉันนี่เหมือนเด็กเลยอะไร แต่ต้องเลือกลายไม่ใช่แบบว่าคิคุมากนะ ก็จะเป็นลายแบบผู้ใหญ่แบบวัยรุ่นหน่อยอายุ 13-14 ปีอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้ 13-14 ปีเนาะนี้สาก็เขาเรียกเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่จะตกแต่งบ้านในช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้ววันนี้นะก็คุ้มเลยนะเพื่อนๆวันนี้ได้ดูคลิปสาเต็มค่ะ ทั้งพาไปเที่ยวสวนด้วย ไปดูธารน้ำไหลแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง สาขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปสากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาเนาะในการทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ สาจะพยายามไปเยี่ยม ทุกๆช่องที่เข้ามาคอมเมนต์ให้สาที่มากดไลค์กดแชร์ให้สานะคะ สาจะเข้าไปทุกช่องเลยค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในตลอดทั้งวีคสัปดาห์นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ